แม่มักจะบอกกับเราว่าถ้าทำไก่ไม่เป็นเนี่ยไปเป็นสะใภ้คนอื่นไม่ได้นะ และก็ต้องทำเป็นตั้งแต่เชือดไก่ไปถึงถอนไก่แล้วก็ต้มไก่ด้วย ตอนเด็กๆเนี่ยเราทำไม่เป็นเลยแล้วก็กลัวมากๆกับการทำไก่ ถามว่าทุกวันนี้ทำเป็นหรือยังก็ยังค่ะทุกคนยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น พอแบบงูงูปลาปลาพอใช้ได้ วันนี้แม่สั่งตั้งแต่เช้าเลยค่ะว่าให้ทำไก่รอด้วยนะ เดี๋ยวแม่เนี่ยจะกลับมาทำพิธี ตอนนี้เราก็จะก่อไฟแล้วก็ต้มน้ำก่อนค่ะ แต่เอ๊ะลืมไปว่าน้ำที่บ้านเนี่ยไม่ไหล และเช้านี้ก่อนจะไปทำงานบ้านเนี่ยก็บำรุงหน้ากันก่อนค่ะ แล้วก็จะเติมความชุ่มชื้นด้วยมอยเคลียร์โนตก่อนทาเป็นประจำเช้าเย็นหน้าเราจะได้อิ่มฟูนะคะทุกคน ส่วนกันแดดเราก็ลงตัวเดิมเลยค่ะ เป็นกันแดดเคลียร์โนตวันก่อนเราไปสวนมาสิวขึ้นมาเม็ดนึงค่ะ เม็ดใหญ่มาก สิวขึ้นแบบนี้แต่ว่าทากันแดดเคลียร์โนตไปก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมเขาจะบางเบานะคะ เวลาทาไปเนี่ยไม่อุดตันผิวแน่นอน คนผิวแพ้ง่ายแล้วก็สิวขึ้นแบบนี้เนี่ยทาได้แน่นอนค่ะ เมื่อกี้เราก่อไฟเอาไว้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ต้มน้ำ วันนี้ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เราก็เลยก่อไฟต้มน้ำเอาค่ะ จะได้ประหยัดไปในตัวด้วย
กินห้ามกิน
เราว่าจะทำไก่ก่อนแต่ว่าฝนน่ะดันตกนะคะ ตอนเนี้ยต้องรีบไปเก็บเสื้อผ้าก่อนค่ะ เดี๋ยวฝนจะลง ตอนเนี้ยฝนก็ลงแบบชุ่มฉ่ำเลยค่ะ บ้านเราเนี่ยหน้าฝนจะเยอะกว่าหน้าอื่นๆค่ะ และช่วงเนี้ยฝนก็จะตกทุกวันเลยค่ะ ตอนเนี้ยน้ำเดือดแล้วได้เวลาเอาไก่ไปลวกน้ำแล้วค่ะ พยายามเช็คว่ามันเนี่ยถอนได้ง่ายหรือยัง ถ้ายังเนี่ยก็แช่น้ำร้อนไปสักพักนึงก่อนค่ะ เวลาถอนเนี่ยก็จะถอนตรงที่มันแบบยากๆก่อนนะ ตรงตีนไก่ตรงปีกไก่เนี่ยก็จะต้องถอนก่อนเลยค่ะ ก็จะเห็นจากในคลิปได้เลยว่าเราจะถอนตรงตีนก่อนแล้วก็ค่อยไปถอนที่ปีกนะคะ ก็ค่อยๆถอนไปทีละตัวค่ะ แล้วจบไปสองตัวเลย
เว้ยคุณเอาเจ๊เรียนพิเศษเหรอ วันนี้ไม่ได้เรียนพิเศษเหรอ พรุ่งนี้เหรอ
ตอนนี้เราก็จัดการเสร็จไปแล้วสองตัวนะ อีกหนึ่งตัวจะเอาไปต้มทั้งแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะนำไปสับแล้วก็ต้มใส่สมุนไพร ตอนนี้สับไก่เสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บสมุนไพรตรงหน้าบ้านนะ เก็บทั้งตะไคร้แล้วก็พวกสมุนไพรต่างๆ นี่สมุนไพรของที่บ้านคือมีหลายชนิดมากนะคะ ได้มาแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เอามาล้างน้ำเตรียมเอาไว้ ไม่ว่าเวลาจะต้มไก่หรือว่าทำเมนูไหนเนี่ยเราจะชอบใส่ตะไคร้ลงไปก่อน ตะไคร้มันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เราก็เลยแบบจะชอบใส่ไปก่อนค่ะ แล้วมันก็จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมตามไปด้วย ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเราก็เอาไก่ที่เราสับเมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไป ลืมบอกไปว่าไก่ที่ใช้วันนี้จะเป็นไก่บ้านที่เราเลี้ยงเองนะคะ ไก่ตัวที่ต้มมาไว้ก่อนหน้านี้คือสุกแล้วนะคะ ตัวนี้แค่ต้มแบบพอสุกประมาณหนึ่งแล้วก็จะเอาไปแช่ในตู้ไว้ค่ะ ตัวนี้จะเก็บเอาไว้เพื่อทำพิธีนะคะ ก็ต้องรอตอนดึกๆอีกทีเลยค่ะ กลับบ้านมาแต่ละทีต้องมีผักมาฝากตลอดเลย พอบอกว่าให้เอามะระอันเนี้ยไปผัดให้กินน้อย
一路是老老，一路是咬，路那不咬。
ตอนนี้ก็แวะไปดูไก่สักแป๊บนึง เราเปลี่ยนจากต้มบนเตาแก๊สเนี่ยก็เอาลงมาต้มในนี้นะคะ เพราะมันก็ยังเหลือฟืนที่เหลือเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้ไก่ของเราใกล้ได้แล้วค่ะ เหลือเพียงแค่ใส่สมุนไพรไปก็จะเป็นอันเสร็จแล้ว จริงตอนนี้ที่บ้านก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาแบบต้องมาทำงานบ้านแล้ว เก็บของตรงโต๊ะบ้างนิดหน่อยแล้วก็จะไปหุงข้าวกัน ตอนนี้คนบ้านเรามีประมาณ สิบเอ็ด คนนะคะ ก็ต้องทำข้าวตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นวันนี้เราก็จะทำทั้งหมด สาม ถ้วย เพราะว่าข้าวตอนเช้าเนี่ยเหลือแค่นิดเดียว เมื่อกี้เรายังไม่ได้ผัดมะระเลยรีบไปดูไก่ ตอนนี้ต้องรีบมาทำมะระแล้วค่ะ พ่อสั่งตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ผัดมะระขมเย็นนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะ จะผัดแบบเพลียวๆเลย ตอนเราตั้งกล้องเอาไว้เนี่ยไม่ได้สังเกตนะคะว่าหลานสาวเนี่ยแกล้งเอาแบบมะเขือเทศมาโชว์เพิ่งมาสังเกตตอนตัดคลิปเนี่ยแหละก็เลยเพิ่งจะรู้ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่พี่สาวนางเนี่ยเก็บจากที่ไร่มานะคะ พอดีเลยก็เอามาตำเป็นน้ำพริกมงไปด้วยเลย น้ำพริกของที่บ้านเนี่ยก็จะมีแค่แบบเดียวเลยค่ะตำน้ำพริกใส่มะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมผักชี
อันนี้ขอลองกินเนาะ
และตอนนี้น้ำพริกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะมะระที่ผัดเอาไว้เมื่อกี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่จัดจานแล้วก็ตักขึ้นไปไว้บนโต๊ะ วันเกิดใครอีกแล้วคะเนี่ย อันนี้จริงๆไม่ใช่การฉลองวันเกิดนะทุกคน ก็จะเป็นการเรียกขวัญน้องชายนะ นี่ไก่ต้มสมุนไพรของเรานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวค่ะ ต้องไปทำงานก่อน อันเนี้ยก็ตากแยกเอาไว้เพื่อให้แม่เนี่ยได้ทำพิธี งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย